สวัสดีค่ะสวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่30เนาะ <laughs> พรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้วนะคะ แต่เงินเดือนคงจะออกตั้งแต่วันที่27แล้วเนาะ <laughs> คงไม่รอถึง แต่ก็มีหลายคนที่เขาออกวันที่31เนาะ วันนี้คุณสุใส่ สีเบจนะคะ สีเบจปักลายเกล็ดมังกรนะคะนะเสื้อคุณสุเอง <laughs> ท้องร้อง <laughs> ท้องร้องจอกจอก ยังไม่ทานข้าวเช้า แต่ก็ทานทับทิมไปคำสองคำแล้วก็เอาวันตินนะคะ ก็จะไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมันสายเพราะตอนนี้ จะ9 โมงแล้วนะคะ ประมาณ8:40เพราะว่าวันนี้ทำกับข้าวเนาะเดินไปขอ ใบแมงลักบ้านหลังนึง <laughs> พี่สาวไปขอตะไคร้น้องไปไม่ไหวขุดอย่างตะไคร้หลังใบแมงลักใกล้หน่อยคุณแม่ก็นะคะมันจะทำอูนะคะคำว่าอูก็คือ อูปลา เขาเรียกปลาสลิดตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> ปลาหนาเนาะ ปรากฏว่าเขาเอามาขายห่อหมกสองหมกนะคะ แต่ยังไม่สุกแต่ สิ้นใจหมดละ สิ้นพระชนหมดละ เลยตัวหนึ่งเขาดิ้นดิ้นตกใจนะคะ เปิดไอ้ ใบตองเสียบเปิดออกดิ้นตัวเดียวนะคะสองหมก ตอนนั้นตายหมด นะคะก็เลยเอาไปปล่อยลงอ่างว่ายดีใหญ่ๆเลยนะคะ สาธุ ว่าจะทิ้งหมดแล้วก็เลยนะซื้อมาแล้ว ไอ้ที่ตายตายไปที่อยู่ก็เขาไม่ได้ตายที่เรานะคะ ก็คือเขาไม่ได้ตายที่เราเจตนาเราไม่มีนะคะคุณสุก็ปล่อยไปตัวที่เหลือคุณสุก็หาใหญ่เลย เปิดน้ำใส่ แช่ลงน้ำก่อน ดูว่าตัวไหนว่ายมันไม่มีมันไม่มีตายไส้แตกหมดแล้วมันเป็นปลาซิวตัวเล็กๆปลาซิวอาวถ้าคนอีสานก็เรียกปลาซิวอาวปลาซิวอาวปลาซิวตัวเล็กๆ แล้วก็ปลากระเดิดก็เรียกปลากระเดิดภาษาอีสานเรียกปลาแต่บ้านเราเรียกปลาสลิดปลาสลิดตัวเล็กๆอ่ะเบนๆก็สุได้ทำอูทำอูคือใส่น้ำเจาะๆ ตำพริกนะคะตำพริกตำกระเทียมตำหอมตำตะไคร้หั่นๆใส่ด้วยกันนะคะ ใส่เกลือตำด้วยกัน แล้วก็ เอาไปใส่กับ อูกับ เอาล้างให้สะอาดเอาไส้ออกอะไรออกแล้วก็ใส่ในหม้อแล้วก็ ใส่เครื่องลงไป เครื่องที่เราตำลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะ จะไปคนนะคะ เดี๋ยวคาวนะคะ ไม่ต้องคนเลยนะคะ ใส่คือเอาน้ำล้างครกนะน้ำล้างครกที่เราตำเมื่อกี้นิดหน่อยเทลงไปนะคะเขาจะลดลงพอดีเป็นอูคืออูคือมีน้ำนิดหน่อย <laughs> มีน้ำนิดหน่อยคือน้ำไม่ท่วมปลาไม่ท่วมอะไรนะคะ เวลามันบดลงก็จะพอดีนะคะ ใส่ใบแมงลักใส่ต้นหอมนะคะ เสร็จปิดฝาเลยค่ะไม่ต้องนะคะอีกพักหนึ่งก็สุกเองนะคะไม่ต้องคนนะคะใส่ปรุงใส่ถ้าอีสานเขาใส่ปลานะคะใส่ปลานิดหน่อยแล้วก็ใส่เกลือกับพริกอยู่แล้วไม่ต้องเติมนะ ใส่ผงชูรสนะคะนิดหน่อยก็ จบ ตักไปให้ยายนางเพราะว่าขอหอมเขาบ้านยายนางกำแพงฝั่งนี้ให้ขอหอม ก็เลยให้แทนหอม ขอใบเมืองรักก็เลยต้องตักไปให้คุณแม่ว่ามาให้ทำไมเดี๋ยวคุณแม่จะไปกฐินแล้วไปกฐินก็ต้องกลับบ้านอยู่ดีเขาว่าเออจริง ตักให้คนอื่นก่อนนะสุค่อยกินทีหลังนะเหลือค่อยกินนะคะสุก็จะทำประมาณนี้ตักให้คนอื่นก่อน ไม่ได้ตักให้ตัวเองก่อนนะตักให้คนอื่นก่อนแล้วก็ตัวเองค่อยกินทีหลังนะคะอันนี้เริ่มร้อนทำนู่นทำนี่นะคะยังไม่ตากผ้าอะไรผ้ายังเครื่องหรือจะแห้งในเครื่องหรือเปล่าไม่รู้ นะคะโอเคคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะพรุ่งนี้ใครไปทำบุญมาบ้างนะคะขออนุโมทนาด้วยทุกท่านนะคะคุณสุก็ไปมาเนาะทุกคนก็ไปมาพี่สาวเพิ่งมาเมื่อเช้าเขานะคะไปนอนวัดนะ ไปนอนวัดนะคะ ตี 5:45คุณสุตื่นแล้วล่ะแต่คุณสุยังไม่ลุกลงมา เพราะว่ารู้เดี๋ยวพี่ก็มาคุณสุไม่ได้ปิดประตูหรอกค่ะบ้านคุณสุไม่เคยปิดประตูนะคะอยู่กรุงเทพก็ไม่เคยปิดจนเท่าทุกวันเนี่ย20 กว่าปี30 ปีไม่เคยปิดเลยค่ะแต่ตอนนี้ปิดแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยู่เนาะแล้วก็ ที่นี่ไม่เคยปิดนะคะตั้งแต่เตี่ยรุ่นเตี่ยเท่าเดี๋ยวนี้เตี่ยก็บอกว่านะคะถ้ามีเพื่อนบ้านที่ดีเป็นรั้วที่ดีแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องปิดนะ โอเคค่ะเรามาพูดถึงเสื้อเนาะ อันนี้ของใครคะ ไซส์ M คอกลมนะคะ นะ อันนี้เป็นงานขาวดำได้สบายเลยนะสวยเก๋ไม่ต้องเหมือนไข่นะคะนะงานขาวดำได้สบายใส่สบายสบายนะคะไม่ต้องใส่ดำด่วนก็ได้นะคะเพราะว่าขีดเขาเป็นสีดำนะคุณสุมีตัวหนึ่งไซส์ M นะคอจีนนะคะยังไม่มีเจ้าของนะไปตัดผิดนะคะนั่นสุขาย500นะใครจะรับก็บอกนะคะไซส์เดียวกันนะคะแต่เป็นคอจีนเนาะโอเคแล้วก็ของคุณยูซัน ของคุณยูซัน10 100% 3ตัวนะคะในตัวหนึ่งนะคะ 700% นะคะมี2ตัวนะคะส่งให้วันนี้นะคะเมื่อคืนนี้ก็แขนนี้ก็คือลายเล็บมือนางนะคะแขนนี้ก็คือพวงชมพูนะคะก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะนะคะคุณสุทำพัดซ้อนค่ะนะคะ ทำเป็นพัดซ้อนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นพัดซ้อนค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะข้างล่างเป็นพัดนะคะ ข้างล่างเป็นงานพัดแขนเป็นพัดซ้อนนะคะ นะคะโอเคเรียบร้อยนะคะส่งวันนี้นะคะ3ตัวเลยนะพร้อมกระเป๋าใบหนึ่งนะ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อวานนี้ไปวัดกลับมาหลับเลยสิปอกแก หลับค่ะเหนื่อยมากแม่บ้านมาทำงานบ้านก็บอกว่าเอ้าวันนี้ยังไม่ไปจองที่ไปจองที่คือไปอเมซอนนะคะออกพรรษาปุ๊บลมทันทีนะคะเมื่อคืนก็จุด พลุนะคะปุดพลุกับปล่อยอะไรนะคะ เขาเรียกอะไร ปล่อยโคมนะปล่อยโคมโอ้เต็มท้องฟ้าสวยคุณสุ3 ทุ่มปล่อยมาแหงนดูท้องฟ้าอยู่เลย3 ทุ่ม4 ทุ่มหมาเขาตกใจไอ้ที่เขาจุดพลุนะคะตุ้มตุ้มตุ้มทุกวันนะ บางคุณสุได้ยินนะเพราะว่าวัดกุดอ้อมันจะตรงมาบ้านพอดีลำโพงคงจะหันมาบ้านคุณสุนะคะไม่ว่าพอสวดเรื่องงานบุญอะไรจะรู้ได้ยินหมดเลย นะคะก็โชคดีไปนะคะวันนี้คุณสุใส่ผ้าป้ายนะคะผ้าถุงตัดป้ายนะคะ อัดนะคะ ถุงตัดป้ายนะคะวันนี้แต่งตัวเรียบเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะดูเรียบร้อยเนาะ อ่ะมา เรามาขายเลยเนาะคุณสุใส่ชุดให้นางก็คือเป็นงานโอ้นี่ไงคะ คนละไม่หมอ ตัวนี้นะคะได้ขาย500คอจีนนะคะยังไม่มีเจ้าของเนาะใครจะรับก็บอกนะคะ500 บาทเนาะ ลดทันที50 บาท ในฐานะที่ทำผิด ทำโทษตัวเองนะคะ เอาทุนคืนเพราะว่าสุมีแล้วตัวหนึ่ง ไซส์ M คอจีนเหมือนกันเนี่ยมีแล้วก็เลยนะก็เลยไม่ซื้อก็เลยไม่เอาไว้ถ้างั้นเอาไว้คือไม่ขายหรอกค่ะถ้าเป็นไซส์ M ถ้าเป็นลายอื่นนะสีอื่นนะรับรองนะไม่ได้ซื้อหรอกนะสุเอาไว้แน่นอนนะคะสุชอบกับวันสุใส่สีเปลือกไม้นะคะขีดไดโนเสาร์ชอบเหมือนกัน ถ้าคนติดตามของสุก็น่าจะเห็นว่าสุไปอเมซอนสุจะเปลี่ยนชุดนะคะเพราะสุไม่ใส่สีขาวไปวันใส่สีขาวไปวัดขีดแดงลายขอขีดแดงนะคะโอเค อันนี้ก็เหมือนจะไปวัดได้ คนเห็นคุณสุต้องทักไงคะแม่ไปไหนมา แม่ไปวัดมาเหรอ ใครเด็กๆเห็นทีไรก็ถามทุกทีว่าแม่ไปวัดมาเหรอที่จริงแม่อยู่บ้านนี่แหละค่ะ แต่งตัวมาอเมซอนไม่ได้แต่งตัวไปไหนแต่งตัวมาอเมซอน นะคะ โอเคเรามาดูต้นเงินแล้วต้นเงินเราจะติดแล้วนะคะเพราะว่าได้วันเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ได้วันเรียบร้อยแล้วนะคะ หมายการมาแล้วนะคะปรากฏว่าไงคะ ปรากฏว่าตรงกับ วันวัดใต้ ที่19 18 19เท่ากันเดียนะคะกับอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งนะคะ ตรงกันอันนั้นเป็นต้น อันนี้เป็น ของคุณสุเป็น ประจำเสียบมาไม่รู้ตั้งแต่รุ่นแม่ จนรุ่นลูกนะคะ คนที่ทำบุญกับคุณสุนะคะ คุณวรารัตน์นะคะคุณนวลจันทร์นะคะคุณนวลจันทร์นี่คุณ3จุดนะคะ อนุโมทนานะคะ แล้วก็คุณ ที่ทำใหม่นะคะ สุไล่ไปแล้วกันนะคะ เผื่อคุณลำไยคุณ ส้มลิ้มคุณพี่แป้งคุณลำไยอีกนะคะคุณเจนใจคุณจิลาคุณนมัสยาคุณสิริพรคุณวัชรานะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าไงคุณสุรวมยอดแล้วก็นะ เริ่มติด2ต้นนะ <laughs> ใกล้แล้วนะคะส่วนคุณวรารัตน์กับคุณนวลจันทร์เดี๋ยวคุณสุเขียนลงไปนะคะเพิ่งได้เมื่อเช้าลูกติดไว้ให้นะคะนวลจันทร์ก็สาธุนะคะเมื่อคืนคุณสุรับสายนะคะก็คุยกันหลายเรื่องนะคะเวลาคุณสุรับสายลูกก็บอกว่า คือไม่ค่อยพันเนี่ยนะ ไปส่วนตัวล้วนๆ เข้าใจนะคะว่าคุณสุก็ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องขายนะคะถ้าพูดถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากขาย ไม่อยากขายอะไรนะคะอยากคุยเฉยๆนะคะคุยเรื่องธรรมะคุยเรื่องนู้นไปทำบุญได้มา มีความสุขอะ ถ้าขายของรู้สึกมันอึดอัดมันไม่ใช่ตัวเราเนาะโอเคไม่เป็นไรนะคะต้องทำมาหากินเนาะ มา วันนี้คุณสุใส่ อันนี้เพิ่งมานะคะเป็นงานเพิ่งมานะคะเพิ่งแกะนะคะแกะนะแต่เป็นลายเก่าแต่เพิ่งมานะคะเป็นงานใหม่นะคะเป็นงานใหม่นะคะตัวนี้เป็นสีเทาอมม่วงมันสีคลาสสิกที่คุณสุบอกว่าก็เทลเทลนะคะมันสีเทาอมม่วงนะคะ สวยมากนะคะเดี๋ยวมาเราดูตัวจริงของนางเลยกันนะคะ สวยไหมคะ สวยมากนะคะลายเดียวกันที่คุณสุใส่แต่เป็นสีคอเทลนะคะเขาเรียกเทาอมม่วงนะคะ นะคะ เป็นสี ดูดีนะ โพสีคอเทลนี่เป็นผู้ดีระดับหนึ่ง <laughs> ดูดีดูดีสวยสวยสวยนะคะ นะคะ โอเค250 บาทอัดกาวตัดป้ายเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็พูดถึง ผมก็ไม่ค่อยได้หวีนะคะ สีฟ้าก็เทลค่ะครับ สีฟ้าก็เทลนะคะ 250 บาททุกผืนนะคะ ในของมาใหม่นะคะ ส้มค็อกเทลค่ะ นี่นะคะ เขาจะสวยๆ เป็นงานเจดีย์นะคะพญานาคคู่นะคะฉลองเจดีย์นะคะเข้ากับวันที่15 เดือน 11ใครไปดูบั้งไฟพญานาคบ้างคะ ลองมาดูที่แถวหนองคายมุกดาหารก็แล้วแต่นะคะ นครพนมไปได้หลายที่นะคะ คุณสุก็ไม่ได้เสพข่าวเลยไม่รู้ว่าบั้งไฟพญานาคขึ้นหรือเปล่า <laughs> นะคะ สี เทา สีเทาสุ เทาค็อกเทลเป็นเทาเดียวกันไหมคะ อ๋อเป็นลายใหม่แล้ว <laughs> เป็นลายใหม่นะคะ สีเทาเทาอมม่วงค่ะนะคะลายใหม่แล้วนะคะ ขอโทษ เออเลอเองอะนะคะเป็นลายใหม่แล้วเนาะ สีที่คุณสุใส่ขอวนกลับมาลายเก่าหน่อยนะคะ ที่คุณสุใส่ค่ะนะคะ เทาอมชมพูค่ะ เทาเงินอมชมพูนะคะ นะคะแปลว่ากาฬสินธุ์เราเนาะ ฝ้ายจะใหม่ๆแจ่มฝ้ายนะคะแต่งานนี้เป็นงานฝ้ายเยอะก็จะนิ่มหน่อยนะคะ สีเมื่อกี้วนไปวนมานะ ฟ้าค็อกเทลค่ะนะคะ เอาหวานๆเรียบๆนะคะวันนี้ว่าด้วยงานเรียบร้อยนะ น้ำเงินอมม่วงค่ะ น้ำเงินอมม่วงนะคะมีชมพูแซมเลยนะคะความหวานของนางเนาะ แซม250 บาททุกผืนนะคะ สีนางพญาค่ะ กะปิ สวยมากเลยนะคะ ทางสันทับ งานเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยทิตินี่เหมือนไหมตอนแรกคุณสุจะใส่ตัวนี้แต่คุณสุมองว่ามันขัดกับสีครีมเบจแต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะคะอันนี้ก็ใส่เรียบร้อยหน่อยแล้วกันนะคะ เอาสูเอาออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะใส่ <laughs> ออกมาก็จะใส่ ยอดฮิตอีกผืนค่ะชานม ส้มอิฐหรือชานมนะคะ เป็นสีส้มอิฐค่ะ สวยมากนะคะ ชมพูจีบบัวค่ะ หรือว่าชมพูนูดนะคะ มันก็จะอมกะปินิดๆนะคะจีบบัวก็จะอมกะปินิดๆนะ จีบบัวนะคะ ลายใหม่แล้วนะ ชาค่ะชานมส้มเอกนะคะ ชาแจกับชาอ่อน นะคะ250ทุกผืนนะคะ แดงวายค่ะ หรือว่าแดงเม็ดมะขามนะคะ ตรงนี้แดงวายตรงนี้แดงเม็ดมะขามนะคะ ใครเที่ยวก่อนไม่ได้ก็เอฟวันนี้ให้ได้นะคะ นี่มีแต่สีสวยๆเนาะ ลายดั้งเดิมค่ะ แดงหวายนะคะ สีเรียบๆหน่อยนะคะ ใครยังไม่ได้ผ้าถุงไปใส่กฐินก็ซื้อนะคะซื้อให้คุณแม่นะคะให้คุณแม่ดีใจ ให้สิ่งที่ท่านรักให้สิ่งที่ท่านชอบนะคะชมพูจีบบัวและชมพูสตินะคะ ท่านแค่เอามาดูนะคะเอามาดูเก็บในตู้ท่านมองท่านจับท่านลูบท่านก็มีความสุขนั่นคือความสุขนะคะคือไม่จำเป็นต้องใส่ค่ะบางครั้งในสิ่งที่เราชอบนะคะ เราแค่จับจับวางๆก็มีความสุขแล้วค่ะ ความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ ชมพูม่วงค่ะผืนสุดท้ายนะคะ สีนี้ไปงานสังสรรค์ได้เลยนะคะ ความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะไม่ว่าเขาว่าจะ ไม่ต้องว่าเขาไม่ต้องว่าเรานะคะเพราะว่าความสุขของเขาอาจจะไม่ใช่ความสุขของเราความสุขของเราอาจจะไม่ใช่ความสุขของเขานะคะทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> นะตั้งจิตตั้งใจนะคะต่างชอบต่าง กันก็ไม่ต้องว่ากันนะคะเหมือนคนนึงชอบกินผัดกะเพรา คนนึงชอบผัดพริกแกงคนนึงชอบต้มยำอย่างเงี้ยนะคะก็ต่างคนต่างชอบเนาะไม่ใช่ว่าโอ้คุณต้องเหมือนฉันฉันต้องเหมือนคุณไม่ได้นะคะอยู่กันไม่รอดนะคะไม่ว่าเพื่อนหรือว่าไม่ว่าคู่คิดนะคะอยู่กันไม่ค่อยรอดนะคะต้องประมาณนี้นะคะ สีเดียวกับกระมวลคือชานมนะคะตัวนี้นะคะ สีชานมนะคะ นะคะเข้ากับชุด ใส่ผ้าถุงต้องให้เข้มกว่าเสื้อหน่อยนะคะคุณสุอาจจะไม่ นั่นเท่าไหร่ไม่เข้มเท่าไหร่แต่คุณสุใส่สีเรียบๆแต่เชิงเขาก็โอเคหมายว่าเชิงเขาก็สีเข้ากับเสื้อได้นะเชิงเขาก็จะออกครีมๆนะคะ ก็ดูเรียบร้อยนะคะใส่เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยก็คือเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะโอเค เอาพูดถึงธรรมะวันนี้จบแล้วนะคะคือเรื่องของเรื่องผ้าถุงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราชมนะคะว่าผ้าถุงแบบไหนมานะคะ นี่ที่มาส่งนะคะ สอบใจมากค่ะนะคะ คงยกไม่ไหวนะคะ ไม่รู้ทำไงนะคะ ต้องรอลูกลูกก็ยกไม่ไหวค่ะ ไม่รู้จะรอใคร <laughs> แต่บ้าน ข้างกันก็ ไม่ค่อยมีผู้ชายแต่ผู้หญิง นะคะไม่รู้จะเรียกใครนะคะ เมื่อวานนี้คุณสุไปอเมซอน เรียนจำ ไปอเมซอนใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะคุณสุไปถึงอเมซอนทางสงเปลือยคือยังตลาดเข้าไปแต่ก็ไม่ใช่คุณสุแต่อาหารเขาอร่อยนะคะอาหารอร่อยผัดปลาดุกเผ็ดผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็อะไร เขาบอกว่า พะแนงหมูอร่อยแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหมูเลยไม่ค่อยทานนะคะโอเค พูดสู่กันฟังนะคะส่วนต้นเงินใครจะทำก็ทันอยู่ตกลงเป็นวันที่18 19นะคะ ทั้งสองวัดเลยจะแยกล่างไงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ นะคะคุณสุก็พยายามรักษาตัวเองให้ถึงวันนั้นนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนยังไม่รู้เลยเนาะก็ไม่ประมาทกันเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนเข้าใจใช่ไหมคะเข้าใจก็คือว่าพรุ่งนี้เราอาจจะตาย หรือวันนี้เราอาจจะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันนี้ตายก็คือเป็นชาติหน้าแล้วใช่ไหมคะชาติหน้ามาก่อนแต่ถ้าเราตายพรุ่งนี้ก็ไปว่านะ ก็บอกว่าต้องอยู่ณปัจจุบันนะต้องอยู่กับมันก็ไม่ประมาทแล้วกันเนาะก็ทำกุศลต่อวันก็โอเคนอนตื่นขึ้นมาก็ทำต่อนะคะมีหน้าที่อะไรก็ทำนะคะทำหน้าที่ของเรานะคะการที่ได้อยู่ร่วมกันเป็นความสุขของมนุษย์นะคะคนไหนได้อยู่กับลูกกับหลานนะคะถือว่ามีความสุขแล้วนะคะ การได้อยู่ร่วมกันถือว่ามีความสุขของมนุษย์นะคะการพลัดพรากคือความทุกข์นะคะ การพลัดพรากกันการห่างกันคือความทุกข์นะคะไม่ใช่ความดีนะคะโอ้ลูกฉันอยู่ถึงเมืองนอก อย่าไปสะอ่อนเด้อลูกฉันอยู่ถึงเมืองนอกแล้วไปเรียนเมืองนอกได้ทำงานอยู่เมืองนอกนะ อย่าไปสะอ่อนกันนะคะจงสะอ่อนคนที่อยู่ใกล้กันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะมนุษย์ต้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ต้องอยู่ร่วมกันนะคะตายใกล้กันอยู่ใกล้กันได้เห็นกันได้คุยกันได้แบ่งกับข้าวกันจริงให้อาหารกันจริงแล้วก็ได้ดูเขาแต่ว่านั่นคือความสุขแล้วนะคะความสุขอื่นไม่มีนะคะถ้าเราอยู่กันด้วยธรรมอยู่กันด้วยศีลนะคะจะมีความสุขนะคะนะอยู่กันด้วยความเมตตาถ้าอยู่กับบุตรเราต้องมีอุเบกขาและเขามีความเมตตาสูงนะคะถ้าอยู่กับบุตรกับลูกกับหลานต้องมีความเมตตาสูงแล้วมีอุเบกขาสูงนะกับญาติก็เหมือนกันนะคะนะแต่เราวางจิตเราได้ไม่เป็นไรนะคะ อะไรกระทบเราก็นิ่งเสียแล้วเขาพูดอะไรมาเราก็ฟังแต่เราก็ไม่เอามา คิดหรือเอามาปรุงแต่งอะไรเพราะว่าอันไหนไร้สาระก็เททิ้งไปนะคะกระทบรู้จบกระทบรู้จบนะคะเรื่องอะไรก็ช่างนะคะคนมาเล่าให้ฟังแค่ฟังนะคะอย่าไปเล่าต่อนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาเล่าจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเป็นกรรมใหม่ของเรานะคะกรรมของเขาที่เขาเล่านะคะถ้าไม่จริงกรรมของเขานะคะถ้าเราเล่าต่อนะคะหรือร่วมด้วยนะคะเป็นไรคะกรรมใหม่ของเราทันทีนะคะเราต้องฝึกอะไรสติมาเบรกนะคะต้องฝึกสติมาเบรกแล้วเบรกอุเบกขา พระอาจารย์ตอบว่าไงคะครูบาอาจารย์พูดว่าไงคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าบุคคลไหนที่นินทาบุคคลอื่นได้ บุคคลนั้นไม่มีดีเลยนะคะไม่มีดีเลยนะคะ บุคคลไหนที่นินทาบุคคลอื่นได้นะคะบุคคลนั้นไม่มีคำว่าดีเลยนะคะ อย่านินทาคนอื่นนะคะนะ มันอยู่ในศีลมุสาอยู่แล้วนะคะพูดส่อเสียดพูดนินทาพูดเพ้อเจ้อนะคะนะอยู่ในศีลตรงนี้อยู่แล้วนะคะนะ อย่าคิดว่า มุสาคือพูดโกหกอย่างเดียวนะคะมันก็รวมๆฟางๆแต่เราไม่ได้แกงออกมาแค่นั้นเองนะคะเราต้องระวังระวังนะที่นี้ใช้อะไรคะใช้สตินะคะสติในความไประวังระวังอะไรคะระวังกายระวังวาจาระวังใจนะคะเราต้องระวังสามสิ่งของเราอยู่กับสามสิ่งคุมสามสิ่งแล้วก็ดูสามสิ่งนี้นะคะไม่ต้องทำอย่างอื่นมากนะคะคนอื่นเขายังไงก็เรื่องของเขานะคะเราแค่ฟังนะคะคนอื่นเป็นยังไงเรื่องของเขานะอย่ามาปรุงแต่งต่ออย่ามา มโนกรรมเกิดนะ ไม่ได้พูดนะไม่ชอบเลย อยู่ในใจนะคะนะอย่าไปเลยนะคะ เราต้องนะมโนกรรมเป็นสิ่งที่รักษายากนะคะเพราะว่าจิตเรา ซ่าจิตเราเร็วนะคะจิตเราเร็วการคุมเนื้อสติไปเบรกจะช้ามากนะคะ <laughs> ดังนั้นก็ต้องระวังนะคะนะ เมื่อเช้านี้ก็สุฟังพระอาจารย์ เทศนะคะพระอาจารย์รูปหนึ่งเทศบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นะคะเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดนะคะแต่ว่า ทุกข์ก็เกิดจากมนุษย์สุขก็เกิดจากมนุษย์นะอรหันต์ก็เกิดจากมนุษย์นะ พระพุทธเจ้าก็เกิดจากมนุษย์นะตรัสรู้ก็คือพระพุทธเจ้าเราก็เกิดจากมนุษย์นะคะสร้างอะไรเกิดจากมนุษย์เทวดายังต้องอาศัยมนุษย์นะเพื่ออะไรคะเพื่อเพิ่มบารมีเห็นไหมคะถ้างั้นก็เมื่อเราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้วเราจงทำ ในกายที่เป็นมนุษย์ของภพนี้ภูมินี้ให้ดีที่สุดนะคะให้ดีที่สุดที่เราพึงกระทำได้นะคะโอเคธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ